ครับโดยวันนี้ เป็นวันมงคล วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 ครับ เป็นวัน ที่ 29 วันมงคล ลูกขอบูชากราบไหว้ องค์บุพครูบาอาจารย์ ทั้ง บิดามารดา ที่เคารพศรัทธา ทั้งเทพไทยเทวาที่ลูกเคารพศรัทธาที่ สถิตณบ้านเฮือนหอหลังนี้ ขอกราบบูชา ด้วยใจอันศรัทธาครับ สาธุสาธุ หลวงปู่ท่าน สอนว่าการ คิดดีพูดดีทำดี มีความสุขนี่คือคำสอนของ องค์หลวงปู่เปลี่ยนนะครับ ใครนำไปปฏิบัติ ชีวิตจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองครับ สาธุสาธุ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภาพที่ท่านทรงมีพระเมตตา แด่คุณทองแดง ที่เก็บรักษาไว้ ดังได้เทิดไทยในพระคุณท่านนะครับ พร้อมกับ หลวงปู่ครูบาดวงดีครับ พระผู้มีเมตตาสูง เป็นคำสอนนะครับ ใครเห็นและคลิปหน้าจอเอาไว้นะครับ แคปหน้าจอเอาไว้ เตือนใจสอนลูกหลานได้นะครับ หรือแม้แต่ตัวเองก็สอนได้ ดังข้าพเจ้าก็เอาไว้สอนใจตนเองครับ พระชัยวัฒน์ เจ้าสัวล้านนาครับ เนื้อเงินครับ หนึ่งเดียวในล้านนา พระชัยวัฒน์ ในนาม เจ้าสัวล้านนาครับ บาเจ้า รุ่น พระธาตุดอยสุเทพนะครับ หรือรุ่นเจ้าสัวล้านนา